มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devout to offer food to monks, administrators, lecturers, staff and students of มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย University ลำไทร Sub District วังน้อย District พระนครศรีอยุธยา Province from the twenty-first November two thousand twenty-one up to the present. Humbly rejoice in the royal merit with the grateful feeling in the incomparable royal grace, and humbly wish His Majesty the King's great protection of the Triple Gems and uncountable fruits of alms. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessing, be esteemed and revered for the kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้มาถวายภัตตาหาร แด่พระสงฆ์บนหอฉันแห่งนี้ โดยเสด็จพระราชกุศลหลายคณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือคณะของศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์สมชายนันทโก แห่งวัดหนองรีอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ได้มอบให้ศิษย์จิตอาสาก็คือนายกำชัยคุณพิรพัฒน์ตอแก้วนำ ภัตตาหารมาถวายทุกวันอังคารของ สัปดาห์เป็นเวลาสิบกว่าปีมาแล้ว วันนี้นำภัตตาหารคาวหวานประกอบด้วยแกงคั่วฟักหมูมะนาวผัดเซี่ยงไฮ้ขนมหวานขนมตาลขนมถ้วยขนมจีบและ ผลไม้ชมพู่นะขออนุโมทนาบุญ คณะที่สองเป็นคณะของคุณแม่ผ่องศรีชัยยันบูรณ์พร้อมด้วยครอบครัว วันนี้นำขนมเปรี้ยวยาคู ยาคูยาคูจำนวนสามร้อยขวดและขนมคารีปั๊บจำนวนสามร้อยชิ้น มาถวายพระสงฆ์ซึ่งนำมาถวายอยู่เป็นประจำนะครอบครัวชัยยันบูรณ์นะขออนุโมทนาบุญ โดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกายนนี้ถวายภัตตาหารเจตลอดทั้งเดือนเช่นเดียวกัน คณะที่สามเป็นคณะของคุณแม่ณัฐมนต์สิริเจริญชัยพร้อมด้วยครอบครัว วันนี้มันทบุญคล้ายวันเกิดของคุณแม่ณัฐมนต์สิริเจริญชัยอายุครบเจ็ดสิบปี นิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์พร้อมกันนั้นก็ถวายเป็นค่าไฟฟ้าเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทนะขออนุโมทนาบุญ คณะที่สี่เป็นคณะของรองศาสตราจารย์ดรศิลป์งามประโคนอาจารย์คณะครุศาสตร์ วันนี้นำกล้วยน้ำว้ามาร่วมถวายจำนวนสามถุงใหญ่คณะที่ห้า เป็นคณะของคุณสุภฤกษ์คุณขวัญฤดี คุณศรีสมคุณบัณฑิตศรีสมทรัพย์คุณดวงฤดีคุณเลิศชายโฉมงาม คุณอาทิตย์คุณกรองทองดำรงกุลเด็กชายปันนาวิทย์ทาทอง วันนี้นำฟักทองมาถวายจำนวนสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะขออนุโมทนาบุญ คณะที่หกเป็นคณะของคุณมนนมนันพันธ์วัฒนา โกสัน คุณวรวัฒน์เล้าอารยะรักวันนี้ถวายเป็นค่าภัตตาหารเพลเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นบาทนะขออนุโมทนาบุญคณะท่านเจ้าภาพทุกๆคณะ Uh, today, apart from the loving kindness and compassion of King Rama the Tenth, we have uh, six group of the supporters who come to support us with the lunch by giving the contribution to the fund starting by King Rama the Tenth.
The first group is the group of uh, lay disciples of Venerable พระอาจารย์สมชายนันทโกเรา uh, uh, the abbot of วัดหนองรีพนมสารคาม District ฉะเชิงเทรา Province uh, come to support us regularly every Tuesday of the first week uh, for ten years back. Uh, today have brought many kinds of the lunch to us. This is the first group. The second group is the group of คุณแม่ฟองศรีชัยยันบุญ and the family. Uh, today have brought many kinds of the lunch to us, also regularly come to support us. The third group, the group of คุณแม่ณัฐมนต์สิริเจริญใจ on the special occasion of birthday of คุณแม่ณัฐมนต์สิริเจริญชัย Uh, today invited nine monk to perform the chanting, uh, Puttamanta chanting, and also donate two thousand baht for the electricity. The fourth group of the group Associate Professor Doctor Sin Ngam Prakon, uh, the lecturer of the Faculty of Education, today have uh, brought the banana to, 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 to us. The fifth group, the group เราคุณสุภเลิศคุณขวัญฤขวัญดี คุณบัณฑิตศรีสมทรัพย์ คุณดวงฤดี คุณเลิศชายโฉมงาม คุณอาทิตย์ คุณกรองทองดำรงคุณ um, the the boy, uh, the Pannawit Tha Thong today have uh, brought the raw material to us. The sixth group is the group of คุณมนันพันวัฒนาโกศลคุณวรวัฒน์เลาอายรลักษณ์ today donate ten thousand baht to provide the lunch for us. From now on, concentrate our mind to give the blessing to them all in Pali language together. อ่าอ่าเดี๋ยวรับพรพระสงฆ์เป็นภาษาบาลีนะ พระสงฆ์จะให้พรเป็นเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา
สัพพิติโย วิ
วาจันตุสัพพะโร
เวนัส
สตุมาเตภวันวันตรายโย สุเกียน
ติ
อายุโกภวัสสะเพียน
โย
วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมานภวันวันตรายโย สุเกียนเดียน ยุโกภวัสสะเพียติโย
วิวัต
ชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมา น ภวัตวันตรายโย สุขิน อายุโกภวะอภิวาทนา เลียนสเนจังวุธาปจาย
โน
จัตตารโอธรรมาวัน
ตัน
ติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา